ปัญหาของผู้ประกอบการเวลามาขอสินเชื่อสถาบันการเงิน แน่นอนเราต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคราวนี้เนี่ยสมมุติว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันมันจะต้องมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูความเป็นไปได้ของธุรกิจเราจะเอาแบบไหนเชิญครับ
อย่างที่เราเห็นนะครับ เพราะว่าพอเวลาเราได้รับพันธกิจลูกค้ารายเล็กๆครับอาจารย์ วงเงินไม่เกิน 15 เนี่ย SME รายเล็กๆ จะมีข้อจำกัดเรื่องหลักประกัน บางทีบ้านก็ไปอยู่กับธนาคารอื่น ก็จะไม่เหลือมาที่ SME Bank เพราะว่าเราจะไม่รีไฟแนนซ์สินเชื่อบ้านมาที่เรา
โอเคโอเคโอเค
ครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ SME เข้าถึงเนี่ยก็คือเราใช้หลักประกันอื่น สิ่งหนึ่งที่เราใช้ก็คือใช้เขาเรียกว่าบสย
อ่า
บสยก็คือ
ค้ำประกันสินเชื่อให้เรา
มาค้ำประกันสินเชื่อให้ SME
ถ้ามันไม่พอเราก็ให้บสยมาช่วยค้ำ
ใช่ใช่
ค่ะ
เวลามันมีปัญหาบสยจะได้มาใช้เงินแทนลูกหนี้ให้เรา
ซึ่ง ก็มีส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็น portfolio ครับ
โอเคโอเคเข้าใจละ
อา
เราไม่ได้ 100%เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเราก็ต้องรับความเสี่ยง
โอเค
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็จะทำให้เกิดประโยชน์ก็คือ SME ได้เข้าถึงแหล่งทุน